ใครที่มีปัญหานะเพื่อนๆนะเวลาไปตกปลานะครับนะ ใครที่มีปัญหาเวลาปลามันกินเบ็ดนะเพื่อนๆตึ๊บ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 มันดอดดิ๊ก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 งี้นะครับนะ แล้วเวลาเราวัดขึ้นมาแล้วไม่ค่อยได้ตัวปลานะครับเพื่อนๆนะ ไม่ค่อยได้ตัวปลานะเพื่อนๆนะตัวนี้ปัญหาตัวนี้มันอาจจะแก้ได้นะครับเพื่อนๆนะ เป็นเพราะคัดเบ็ดของเพื่อนๆมันอาจจะไม่คมนะครับนะไม่คมนะครับ และเวลาโดนปลาใหญ่ปลาดึงปลาลากอะไรเงี้ยนะครับนะเบ็ดอาจจะง้างหรือว่า มันจะง้างนิดนึงครับทำให้ปลาหลุดได้นะครับนั่นเพื่อนนะ ตัวนี้มันแก้ได้นะเพื่อนๆนะใครที่เคยซื้อนะครับยังไม่เคยใช้นะครับตะขอชินุตัวนี้นะครับนะลองเอาไปใช้ดูนะเพื่อนนะ หนึ่งนะครับนะความคมแล้วก็ความแข็งแรงของตะขอมันจะทำให้โอกาสที่เราจะได้ตัวปลามีเยอะนะครับเพื่อนๆนะ ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับนะสำหรับตะขอชินุตัวนี้นะครับ ใครยังไม่เคยลองเอาไปใช้ดูคนไหนที่อาจจะซื้อเบ็ด กล่องเบ็ดอะไรตามท้องตลาดนะครับนะ ไม่คม ลองเปลี่ยนมาใช้เป็นตะขอชินุดูนะครับนะ วันนี้มีโปรโมชั่นดีๆนะครับนะใครที่เคยซื้อซองละ9บาทวันนี้เพื่อนๆไม่ต้องซื้อถึงซองละ9บาทแล้ว วันนี้จัดปลายโปรโมชั่นดีๆนะครับลองเข้าไปดูที่ตะกร้าได้นะครับเหลือซองละ7บาทเท่านั้นเอง ผมแนะนำให้ซื้อหลายซองนะครับเพื่อนๆนะจะไม่ต้องเสียค่าจัดส่งเยอะนะครับเพื่อนๆนะ ลองกดเอาไปใช้ดูรับรองว่า ตัวนี้เพื่อนๆจะโอกาสที่จะได้ตัวปลามีเยอะมากๆนะครับตะขอชินุ ลองเข้าไปดูที่ตะกร้าเลยครับ